สวัสดีค่ะพ่อไสวค่ะ
ครับ
ค่ะมาตามแนวทางกับคุณพ่อไสวค่ะ ในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะ คุณพ่อว่าฝันแล้วว่าสั่นฝันได้จักมือคุณพ่อ
อืม ฝันไปคืนนี่ละ
ฝันเมื่อคืนนี่เนาะ
อืม
ค่ะเว้าสู่ฟังนี่คุณพ่อฝันแนวใดนอ
โอ้ยฝันว่าเห็นไหโบราณยังว่าไหสองหน่วยตั้งอยู่ในกลางป่าพุ่นไหนั่น
อืม ค่ะ
ไหนั่นงามงามไหสูงยาวเพียงนี่เกือบเพียงแอวพุ่นที่ไหนั่นตั้งเฮียงกันลองซองอยู่
อืม โอ้
บานี้ข้อยก็เลยไปส่องเบิงส่องเบิงในหูมัน แต่ว่าหูตัวหนึ่งโอ้ไหตัวหนึ่งน่ะมันบ่บ่เห็นเงินนะไหตัวสองนั่นมันมีเงินอยู่สี่บาท เงินเงิน
อืม
เงินก็เหรียญบักใหญ่หนึ่งดอกเงินเหรียญนั่น
ค่ะ
มันเป็นเหรียญขาวๆบักใหญ่แต่ว่าตัวอันกษัตริย์มันนั่นมันมันเหลียวบ่ชัดเจนปานใดนะ
ค่ะ
อืมบาดนี้เฒ่าหนึ่งเพิ่นนั่งอยู่พู้นเพิ่นว่าโอ้ยเหรียญนี่มันมันห้าสิบปีแล้วไดเพิ่นว่าบ่แม่นเพิ่นว่าเฒ่าหนึ่งเพิ่นนั่งอยู่ทางพุ่นเหรียญนี่มันหกสิบเอ็ดปีแล้วไดนี่เหรียญซุมนี่เพราะอันนั้นไหซุมนี่เพิ่นว่า
ค่ะ อืม
เพิ่นเว้าเรื่องไหนั่นละ
ค่ะ
ไหตัวนี้บ่แม่นเฮ็ดเดี๋ยวนี้ไดเพิ่นว่าเฮ็ดได้หกสิบเอ็ดปีแล้วไดเพิ่นว่านะ
ไหนี่เฮ็ดขึ้นมาได้หกสิบเอ็ดปีแล้ว
เออผู้หนึ่งนั่นว่าได้ห้าสิบปีเพิ่นนั่งใกล้ๆเพิ่นเว้าเพิ่นโดดมานะ
ผู้เฒ่า อืม ค่ะ
เพิ่นตั้งเฮียงกันอยู่นี่แหละเฮาเพิ่นมามาพ้อพอดีมันเป็นจากพระลานหินแหน่จักน้อยๆดอกนะหันนั่น
ค่ะ
ไหนี่ไหโบราณเด้เพิ่นว่าหัวมันคืองามแท้ข้อยว่าบ้าน
ค่ะ
ก็เบิ่งลายเบิ่งหยังมันเรียบร้อยโอ้ยลายงามไหคอยาวๆแหน่จักหน่อยมันหักสีมันงามไหนั่น
ค่ะ
มันมีหยังละอยู่นี่แต่ซองหาตัวหนึ่งก็บ่เห็นบ้านนี้ก็มาซองหาตัวสองห้วยมันมีเงินอยู่ตัวจกเลยจกเบิ่งเงินนั่นมีเงินอยู่สี่บาทเหรียญบาทเหรียญเนี่ยนี่ว่าเหรียญใหญ่ๆนะ
ค่ะ
บาทเขาก็บ่เอาดอกเขาก็ปงไว้คือเก่าปงเหรียญไว้นั่นเท่านั้นเพิ่นว่าอู้ยเหรียญนี่ห้าสิบปีแล้วได้เพิ่นว่าบ่แม่นเพิ่นว่าเท่านึงอีกอยู่หั่นนั่นเหรียญนี่หกสิบเอ็ดปีแล้วได้เพิ่นว่าโอ้ย
อืม
อีหยังล่ะคือบอกบ่บ่ทอกันตัว
ค่ะ
แต่ว่าตัวนั้นที่มันเลขล่างหรือเลขบนก็บ่ฮู้นะแต่ว่าตัวนี้ตัวไหเฮียงกันนี่มัน มันเป็นเลขบนนั่นล่ะ
ค่ะ
อืม ไหสองหน่วยโอ้สองอัน ไหเฮาตีเป็นหก เงินสี่บาทอย่างตีหกสี่
ค่ะ
สองนี่ก็คือไหสองหน่วยนะสองหกสี่
ค่ะ คุณพ่อตีให้เป็นสองหกสี่
เออ
เลขสามตัว
เออ บาดนี้เลขล่างนั่นก็สิมันเพิ่นเถียงกันน่ะบ่จักเพิ่นว่าผู้หนึ่งว่าห้าสิบผู้หนึ่งว่าหกสิบเอ็ด
อืมค่ะ
นะ มันเป็นจังซั่น
เลขล่างคุณพ่อสิให้ห้าศูนย์กับหกหนึ่ง
เออ
อืม เป็นผีผู้เฒ่าบอกเนาะ
เออ
อืม
บาดเฮาก็อวยออกจากหันเฮาก็ย่างกายไป พาป่าไปใกล้เติบไปฮอดทางโอ้นี่เด้ทาง ย่างนำทางไปไปพ้อนกแตกพอดีเฮาหูเมื่อพอดี
โอ้ ค่ะ ถือว่าเป็นฝันดีค่ะท่านผู้ชม
อืม
เพราะว่าคุณพ่อฝันเห็นผีผู้เฒ่าโบราณเนาะค่ะ
เออ อืม
เฝ้าไหบอกเลขเนาะค่ะ
อืม
ซ้ำว่าเพิ่นบอกเลขเลยเนาะคุณพ่อเนาะ
คำเพิ่นบอกแล้วบ่เคยฝันจักเทื่อได้แนวนี้ก็ได้ฝันแปลกๆอืม
ค่ะ อืมให้เป็นตัวเลขมาเลยงวดนี้ เป็นแนวทางค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าถ้าท่านผู้ชมสิตีตัวเลขจากความฝันก็สามารถตีได้เนาะคุณพ่อเนาะ
เออ
ค่ะ คอมเมนต์ใต้คลิปเนาะค่ะ พูดคุยกันว่า
อืม
คุณพ่อฝันแนวนี้ท่านผู้ชมทางบ้านสิตีเลขเป็นตัวใดเนาะค่ะ แต่ว่าคุณพ่อ
ตัวสี่นี่เงินสี่บาทนี่ล่ะ
ค่ะ แต่ว่าคุณพ่อให้มากก็คือหก
อืม หกสี่
หกสองหกสี่ค่ะ
สองหก เออสองหกสี่
เลขสามตัวสองหกสี่เนาะค่ะ
คันสองบ่มาก็คือหกหกสี่โหลดหน้าเลขนี่
ค่ะ สองหกสี่เลขสามตัวสองตัวห้าศูนย์กับหกหนึ่งเนาะ
นี่ล่ะ เออ เออ
ค่ะ เป็นแนวทางของคุณพ่อในงวดนี้ค่ะก็ขอให้
เท่านั้นแล้วล่ะ
มีโชคมีลาภเป็นรางวัลใหญ่กับพ่อไสวสุผู้สุคนค่ะ ให้คุณพ่อไปพักผ่อนเนาะค่ะท่านผู้ชมรบกวนเพิ่นสักพักหนึ่งแล้วค่ะ ขอบคุณพ่อไสวได้หลายค่ะบ่แพงแนวทางขอบคุณค่ะ
อืมขอบคุณคร
สรุปัแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพ่อไสวค่ะ
บ
ในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะพ่อไสวนี่เพิ่นฝันเมื่อคืนนี่ล่าสุดเพิ่นว่าค่ะ ฝันว่าเห็นไหโบราณเพิ่นว่าตั้งอยู่กลางป่าเพิ่นว่าสองใบเฮียงกันลองซ่องอยู่เพิ่นว่า คุณพ่อนี่ก็เลยย่างเข้าไปเบิ่งเนาะค่ะ ว่า ไหนี่มีหยังเพิ่นว่าค่ะย่างเข้าไปเบิ่งไหใบแรกเพิ่นว่าบ่มีหยังเพิ่นว่าว่างเปล่าเพิ่นว่า แล้วก็ไปส่องเบิ่งไหใบที่สองเนาะค่ะ เห็นเหรียญอยู่ในหันเพิ่นว่าทั้งเบิดสี่เหรียญเพิ่นว่าเป็นเหรียญบาทเพิ่นว่า สีขาวเพิ่นว่าค่ะ แล้วก็ได้ยินเสียงผู้เฒ่าเนาะค่ะ มีผู้เฒ่าผู้ชายสองเฒ่าเพิ่นว่านั่งอยู่อีกฝากหนึ่งเพิ่นว่า ผู้เฒ่าคนแรกนี่เว้าขึ้นว่า ไหน่ะ เป็นไห เฮ็ดขึ้นมาได้ประมาณห้าสิบปีแล้วเพิ่นว่าค่ะ อยู่มาได้ห้าสิบปีแล้วได้นั่นเพิ่นว่าค่ะ แล้วมีผู้เฒ่าคนที่สองเว้าขึ้นว่า บ่แม่นห้าสิบดอกหกสิบเอ็ดปีเพิ่นว่าค่ะไหใบนี้นี่ สร้างขึ้นมาอยู่มาแล้ว หกสิบเอ็ดปีเพิ่นว่าค่ะสองเฒ่านี่คุยกันเพิ่นว่าค่ะ คุณพ่อนี่ก็ฟังอยู่เพิ่นว่าค่ะ หลังจากนั้น คุณพ่อนี่ ก็ย่างไปแล้วได้ยิน เสียงนกบินขึ้นเนาะค่ะ เลยหูเมื่อเพิ่นว่าพ่อไสวนี่ก็เลยได้แนวทางเนาะค่ะ เป็นเลขตีจากฝันมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ เลขตีจากฝันเลขสามตัวเพิ่นตีให้สองหกสี่เนาะค่ะสองนี่ตีมาจากไหสองใบเพิ่นว่าตีเป็นสองเพิ่นว่าหกนี่ตีมาจากน้ำของไหเนาะค่ะไหเพิ่นตีเป็นหกเพิ่นว่าค่ะ ส่วนสี่นี่ตีมาจากเหรียญที่อยู่ในไหเพิ่นว่าค่ะ มีทั้งเบิดสี่เหรียญเพิ่นก็เลยให้เป็นสองหกสี่เลขตีจากฝันเนาะค่ะเลขสามตัวส่วนห้าศูนย์กับหกหนึ่งนี่เป็นเลขผีบอกเพิ่นว่าค่ะ ผีผู้เฒ่าบอกเลขห้าศูนย์กับหกหนึ่งเพิ่นว่าเป็นแนวทางของพ่อไสวในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับคุณพ่อสุขหูสุคนค่ะ แต่ก็อย่าลืมตัดกับหมุนนำเด้อค่ะกันไว้ค่ะถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำนี่เด้อค่ะ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณค่ะ